สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสองมาแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาดู Honda Jazz กันดีกว่านะคะ คันนี้ราคาเบาๆนะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท Honda Jazz ปี ศูนย์สี่ นะคะ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงทั้งสี่บานนะคะ เครื่องเกียร์ใช้งานได้ปกติเลย สีรอบนอกสวยๆนะคะ ติดฟิล์มแล้วเรียบร้อยภายในสะอาดนะคะ ดูสภาพภายในนะคะ ภายในสีดำสะอาด เบาะหลังนะคะ คานหน้ามีสีแตกบ้างตามอายุการใช้งานนะคะ เรื่อยๆนะคะ คันนี้เป็นล้อแม็กแล้วเรียบร้อยนะคะ เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นนะคะ ฟังเพลงได้ โดยรวมคือใช้งานปกตินะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลเนาะ ก็เพิ่งวางเครื่องมาใหม่นะคะ มีใบอินวอยซ์ให้นะคะ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เอกสารเล่มชุดโอนครบนะคะ สามารถโอนได้นะคะ สนใจดูรถได้ที่จังหวัดราชบุรี หรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เจ้าของโดยตรงที่เบอร์โทรใต้คลิปนี้เช่นเคยค่ะ ยังไงฝากรบกวนติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ รวมรถมือสอง jk เราจะเป็นสื่อกลาง เพื่อหารถให้กับทุกคนได้เลือกไปใช้กันนะคะ ฝากด้วยนะคะทุกๆคน วันนี้จบการรีวิว Honda Jazz ปี ศูนย์สี่ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า คันนี้ในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เบอร์โทรใต้คลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ สวัสดีค่ะ